The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด การสืบสวน สอง แปลนิยายวันอาทิตย์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันสิบแปด หลังจากเดินไปหลายนาที ก็มีเมืองที่มีเหมืองหินครึ่งจันทร์ปรากฏข้างหน้าทั้งสาม บนที่ว่างข้างเมืองมีคนสามกลุ่มกำลังเผชิญหน้ากัน สองในนั้นมาจากสมาคมพ่อมดและสมาคมผู้เชี่ยวชาญยา ดูเหมือนหัวหน้าของกลุ่มเป็นสมาชิกสำคัญที่มาจากองค์กรของพวกเขา ยามจากสุสานยังอยู่ที่นี่ มาชาเดินไปที่ยาม เมื่อพวกเขามาถึงที่เกิดเหตุ เราเป็นสมาชิกของหัตถ์ทาสออกไปเดี๋ยวนี้ ถ้าพวกเจ้าไม่อยากตาย มาชามองไปที่ทั้งสามกลุ่มโดยสีหน้าที่เย็นชา ใบหน้าของแองเจเล่บิดเบี้ยวหลังจากได้ยินคำพูดของมาชา เขาไม่ได้คาดหวังว่ามาชาจะก้าวร้าวต่อองค์กรใหญ่ทั้งสอง เขาคิดว่ามาชาจะถามเกี่ยวกับสถานการณ์ก่อน คนทั้งสามกลุ่มรู้ว่าสิ่งต่างๆกำลังแย่ลงหลังจากได้ยินเกี่ยวกับหัตถ์ทาส หัตถ์ทาสหรือ เราเป็นสมาชิกทางการของสมาคมพ่อมดและสมาชิกของสมาคมผู้เชี่ยวชาญยาก็ยังอยู่ที่นี่ เจ้ากำลังพยายามที่จะข่มขู่องค์กรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสององค์กรในทวีปกลางอย่างนั้นหรือ นั่นคือวิธีที่หัตถ์ทาสจัดการกับสถานการณ์อย่างนั้นหรือ หัวหน้าของกลุ่มจากสมาคมพ่อมดตอบ มาชาหัวเราะเยาะ ใช่ นั่นคือวิธีที่เราทำ เจ้าสามารถรายงานเรื่องข้าไปยังผู้สภาผู้อาวุโสหรือพันธมิตรเมืองขาว ข้าไม่สนใจ สมาคมพ่อมดและสมาคมผู้เชี่ยวชาญยางั้นหรือ เจ้ากำลังยืนอยู่บนดินแดนของหัตถ์ทาสและข้ามีสิทธิ์ที่จะขับไล่พวกเจ้าออกจากพื้นที่นี้ เจ้าบอกให้เราออกไปอย่างนั้น มันไม่มีเหตุผล ข้ารู้ว่าสงครามของเจ้าเพิ่งสิ้นสุดลง และข้าแน่ใจว่าองค์กรของเจ้าอ่อนแอกว่าก่อนหน้านี้ มีพ่อมดคนหนึ่งขัดจังหวะ คนโง่ขณะนั้นมาชาก็ยกมือขึ้นและเล็งไปที่พ่อมดคนนั้น มีสนามพลังที่บิดเบี้ยวปลดปล่อยออกมาจากมือของเธอ เปลี่ยนเป็นฝ่ามือโปร่งใสที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร ผู้คนทั้งหมดตกใจ ไม่มีใครคาดหวังว่าจะมีการโจมตีของมาชา นอกจากนี้ไม่มีใครเร็วพอที่จะหยุดเธอ พ่อมดคนนั้นลูบกระเป๋าอย่างร้อนใจ และมีเงาสีเหลืองที่ดูเหมือนมิโนทอร์ปรากฏข้างๆเขา และเปลี่ยนสร้างเป็นบาเรียพลังงานสีดำรอบร่างกายของเขา แต่นั่นคือทั้งหมดที่เขาสามารถทำได้ ฝ่ามือโปร่งใสโดนมิโนทอร์ร่างเงาอย่างแรง ตูม เงาเบลอถูกทำลายในเสี้ยววินาที และมันก็ไม่สามารถหยุดฝ่ามือได้ มีเพียงก้อนเนื้อเหลืออยู่ที่ตำแหน่งเดิมของพ่อมด และมีบ่อเลือดเล็กๆบนพื้น นอกจากนี้แองเจเล่ยังเห็นรอยฝ่ามือสีแดงเลือดอยู่บน บ่อเลือด เธอหลีตา มาชาลดมือลงและเลียริมฝีปาก ข้าจะนับสาม ถ้าพวกเจ้าไม่ออกไป พวกเราก็จะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง ตัวแทนขององค์กรใหญ่ทั้งสองไม่แน่ใจว่าพวกเขาควรตอบโต้กับสถานการณ์อย่างไร สอง นี่ไม่ใช่เรื่องระหว่างเราอีกต่อไป ข้าจะรายงานกับสมาคมพ่อมด ตัวแทนของสมาคมพ่อมดเปิดปากของเขา ไปกันเถอะ เช่นเดียวกัน เรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆ ตัวแทนของสมาคมผู้เชี่ยวชาญยาโกรธ เขาหันกลับไปและจากไป มีคนเพียงกลุ่มเดียวที่ยังอยู่ที่นี่หลังจากที่สมาชิกขององค์กรใหญ่ทั้งสองจากไป สายตาของมาชาตกลงไปที่คนกลุ่มสุดท้าย พวกเจ้ากำลังรออะไร พวกเจ้ารู้ว่า พวกเจ้าควรทำอะไรใช่ไหม เรา เราจะออกไปเดี๋ยวนี้ หัวหน้าของพวกเขาตะโกนด้วยความหวาดกลัว มาชาพยักหน้าด้วยความพอใจ เธอเฝ้าดูพ่อมดเหล่านั้นหายไปในป่า เธอวาดรูนในอากาศและมีหมอกสีแดงลอยออกมาจากพื้น ดูเหมือนหมอกจะปิดกั้นคาถาติดตามของพ่อมดคนอื่นๆ มาชาหันกลับไปมองที่แองเจเล่หลังจากที่ทำทุกอย่างแล้ว แองเจเล่มีอะไรจะพูดหรือไม่ ข้าได้ทำให้ง่ายสำหรับพวกเขาแล้ว ในขณะที่เรายังต้องเซ็นสัญญา ปกติแล้วพวกโจรที่ขโมยหินครึ่งจันทราจากองค์กรของเราจะถูกฆ่า มาชาอาจสังเกตเห็นว่าแองเจเล่ตกใจกับสิ่งที่เธอทำ แต่เธอเพียงแค่ทำตามกฎ มีรอยยิ้มที่ขมขื่นบนใบหน้าของแองเจเล่ ท่านมาชา ข้าไม่มีอะไรจะพูด ท่านทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าแองเจเล่ยังคงคิดว่าผู้หญิงคนนี้ทำมากเกินไป แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะเก็บความคิดไว้กับตัวเอง แองเจเล่รู้ว่าหัตถ์ธาตุมีชื่อเสียงในด้านวิธีการจัดการกับสิ่งต่างๆ ที่ก้าวร้าวและดูเหมือนว่าข่าวลือจะเป็นจริง มาชายิ้ม เราควรแบ่งเหมืองหินครึ่งจันทร์อย่างไร ถ้าข้าจะเอาไปครึ่งหนึ่งและพวกเจ้าเอาส่วนที่เหลือ เจ้าคิดว่าอย่างไร เอาล่ะ เพียงแค่ทำอย่างนั้น มาชาขัด ข้าจะแจ้งให้ยามรักษาการว่าครึ่งหนึ่งของทรัพยากรในเมืองจะเป็นของเจ้า เอาล่ะ กลับไปที่สืบสวนกันเถอะ ตกลง ดูเหมือนมาชาเพิ่งแบ่งเหมืองและทรัพยากรกับแองเจเล่ยังไม่เห็นแก่ตัว หินครึ่งจันทร์ที่แองเจเล่ได้มาสามารถแลกกับบัตรคริสตัลได้มากกว่า หนึ่งพัน ใบ เนื่องจากมีความต้องการมากกว่าในตลาด มาชาแบ่งสมบัติกับแองเจเล่เพราะเขาเป็นลูกชายของวิเวียนเท่านั้น ดูเหมือนยามไม่ได้กังวล เพราะเขาไม่ได้พูดอะไร มาชาบอกเขาให้ไปหาใครบางคนจากเมืองมาดูแลเหมือง แองเจเล่ตามมาชากลับที่สุสานและกลับไปที่ห้องหิน อาหารและเครื่องดื่มถูกส่งมาให้พวกเขาโดยยาม พวกเขาตรวจสอบสุสานในเวลาสี่วัน วงเวทที่ซับซ้อนถูกติดตั้งโดยผู้เชี่ยวชาญได้เปิดใช้งานและมีเส้นสีแดงแปลกๆก็ปรากฏขึ้นเหนือพวกมัน ผู้เชี่ยวชาญทั้งสามสังเกตเส้นนี้เป็นเวลาสองวัน และพวกเขาก็ไม่พบข้อมูลที่มีค่าใดๆ ร่องรอยถูกทับหรือลบออกโดยสนามพลังที่ไม่รู้จัก และพวกมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสืบสวนต่อ มาชาตัดสินใจที่จะกลับไปที่เมืองกับทีมและรายงานสถานการณ์ให้กับคนที่ส่งมาจากสำนักงานใหญ่ ตัดฉากนะครับ สามวันต่อมาในตอนเย็น พื้นที่รอบสุสานมีเงาดำก้าวออกมาจากพุ่มไม้ มันเป็นแองเจเล่ เขากลับมาหลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อย เขาเดินไปที่สุสานอย่างช้าๆ มีวงรูนสีม่วงกำลังเรืองแสง ปรากฏเมื่อเขาอยู่ห่างจากทองทางเข้าประมาณสิบเมตร มีจุดแสงสีน้ำเงินข้างหน้าสายตาของแองเจเล่ เขาก้าวไปข้างหน้าในขณะที่เขาวาดรูนสีแดงหลายตัวในอากาศ วงรูนสีม่วงไม่ได้เปิดใช้งานเมื่อแองเจเล่เดินผ่านมัน แองเจเล่ยืนอยู่ข้างทางเข้าที่ว่างเปล่าของสุสานหลายนาทีต่อมา วงรูนสีม่วงถูกเปลี่ยนเป็นกับยามหลังจากที่สืบสวนรอบที่สอง แองเจเล่มองไปที่พื้น เขาก้มตัวลงและปลดปล่อยแสงสีแดงออกจากมือขวาของเขา มีแถวรอยเท้าสีน้ำเงินบนพื้นภายใต้แสงสีแดง มีใครบางคนมาก่อนข้า แองเจเล่ส่ายหัวและลุกขึ้นยืน ระหว่างการสืบสวน เขาสังเกตเห็นบางสิ่งแปลกๆในอุโมงค์ มันเกี่ยวข้องกับวงเวทแปลกๆที่เขาพบในดินแดนฝันร้าย เขาตัดสินใจที่จะตรวจสอบสุสานคนเดียวเนื่องจากวงเวทต้องถูกเก็บไว้เป็นความลับ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนมีใครบางคนก็พบเรื่องนี้ แองเจเล่ลดตัวลงและเข้าสุสาน รอยเท้าสีน้ำเงินชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้แสงสีแดง พวกมันนำตรงเข้าไปในสุสาน แองเจเล่แตะบนถุงกระเป๋า และมีชั้นบาเรียโปร่งใสบางๆปรากฏรอบร่างกายของเขา จากนั้นเขาก็เอาวัตถุสีดำที่ดูเหมือนโคมไฟน้ำมันออกมาจากกระเป๋าและถอดฝาของมัน มีควันดำลอยออกมาจากโคมไฟและประสานกับความมืด มันเป็นหนึ่งในอุปกรณ์เวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาซื้อมาจากตลาด แองเจเล่มีพลังจิตมากพอที่จะสนับสนุนอุปกรณ์เวทมนต์และความสามารถพิเศษได้สองอย่าง หลังจากเข้าสู่ระดับสาม เขาก็สามารถควบคุมความสามารถที่แตกกันต่างกันได้มากกว่าสามชนิดพร้อมกัน เขาซื้ออุปกรณ์เวทมนต์ระดับสูงจากตลาดหลังจากที่พลังจิตของเขาถึงมาตรฐานแม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์เวทมนต์แต่มันก็ยังสามารถปิดกั้นความเสียหายในมากกว่าหนึ่งร้อยหน่วย แองเจเล่ได้บันทึกเส้นทางด้วยสีโลระหว่างการสืบสวนและเขาก็ไม่มีปัญหาในการหาทางอย่างไรก็ตามดูเหมือนเขาและรอยเท้าสีน้ำเงินกำลังเคลื่อนที่ไปยังปลายทางเดียวกันแองเจเล่รู้ว่าจะมีบางอย่างแบบนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เขาตรวจสอบพบการเคลื่อนไหวแปลกๆที่มุมของห้องหินทันใดนั้นก็มีคลื่นที่รุนแรงปรากฏบนบาเรียของแมงป่องเมื่อเขาพยายามจะก้าวหน้าไปข้างหน้าโดยไม่ทำให้เกิดเสียงมากเกินไป ไม่เจอกันนานกรีนเจ้าคิดถึงข้าไหม มีเสียงของผู้หญิงที่คุ้นเคยดังก้องในหูของแองเจเล่มีผู้หญิงที่เซ็กซี่และลึกลับปรากฏข้างหลังเขา เธอกำลังสวมชุดไหมสีดำที่มีผมสีแดงยาวถึงเอวของเธอมีคู่ถุงมือไหมยาวอยู่บนมือของเธอและมีตรารูปสายฟ้าสีเงินบนหน้าอกของเธอผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย อากาศจริงรู้สึกดีมากหญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึกๆและเธอดูพอใจมันเป็นเวลาหลายปีตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ข้าสูดอากาศจริงๆข้าเกือบลืมไปแล้วว่ามันรู้สึกอย่างไร เห็นแองเจเล่ตกใจเขารีบหันกลับไป ท่านผสานกับลูกแก้วพันเงาเมื่อไหร่ข้าคิดว่าท่านไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากสิ่งนั้น ไม่เป็นไร ที่นี่ในสุสานนี้ข้าสามารถรู้สึกถึงพลังที่สามารถช่วยให้ข้าเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ มีรอยยิ้มที่อ่อนโยนปรากฏบนใบหน้าของเฮน เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าต้องการแบ่งปันชีวิตกับเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าทำก็เพื่ออิสรภาพของข้าแองเจเล่ลีตาของเขาเพราะเขาไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการพัฒนาการอย่างกระทันเช่นนั้น มีบางอย่างที่ช่วยเหลือท่านในสุสานนี้หรือข้ารู้เพียงแค่มีบางอย่างผิดปกติกับสถานที่นี้ ไปข้างหน้ากันเถอะเฮนไม่ได้พูดเหมือนหญิงชราที่บ้าคลั่งหลังจากที่ดูดซับลูกแก้วพันเงาเธอกระโดดเข้าไปในร่างของแองเจเล่ก่อนที่แองเจเล่จะพูดอะไรได้ พวกเขาร่วมเป็นหนึ่งอีกครั้งมีแสงแปลกๆในสายตาของแองเจเล่เขาหันกลับไปและเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง และจบไปกับตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับก็เดี๋ยวไปต่อกันต่อไปในอาทิตย์หน้านะครับผมถ้าเป็นการไปนะผมอาจจะเช้ามากแล้วเพิ่งไปข้างนอกกลับมานะครับผมก็กำลังง่วงอยู่เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น ก็ไปนะครับสวัสดีครับบายอากาศเริ่มเย็นนะครับเดี๋ยวก็เย็นแล้วก็ฝนตกกันก็ไม่รู้ไป